แบรนด์เฟอร์รารี่ครับ5แรงม้า
ชีวิตสามสี แมวเก้าชีวิต
อย่างที่บอกคือผมอยากให้ทุก
สามสีนอนข้างนอกนะคะ เพราะว่าบ่ให้นอนในบ้าน เขาก็กินข้าวแล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็มานั่งเฝ้าประตูตอนที่เจ้าของบ้านคือยายเอียดยังไม่นอนเนาะ แวบปุ๊บ นี่ ตัวที่ได้อยู่ในบ้าน คือตัวนี้ นอนแอร์อย่างดี ตอนนี้นอนแอร์อย่างดีค่ะ นอนห้องแอร์อย่างดี จะลองเปิดดูว่าเขาจะกล้าเข้าไหม เพราะเขาไม่เคยเข้ามานะ เปิดประตูแล้ว เข้าไหม เข้าไหม ไหน กินข้าวอิ่มแล้ว ไม่กล้าเข้าหรอก เพราะว่าเขาไม่เคยเข้า ทำจิ ทำจิ